ในขณะที่เมื่อวานนี้นะครับทีมครม.ท่านนายกประกาศทำงานไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อย
ค่ะ
no honeymoon period ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าข้าราชการกลุ่มนี้เจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเหมือนกันครับนัดก๊งเหล้า กลางวันแสก
เดี๋ยวนะ ไม่เหน็ดเหนื่อยแต่ขอนอนก่อน
ๆไม่ไหวจริงๆคือมีนอนแล้วมีลุกขึ้นมาก๊งต่อฮะ
ค่ะ อ๋อเหรอ
เรื่องนี้ร้อนไปถึงภรรยาเจ้าของบ้านถึงขั้นต้องไปติดประกาศหน้าบ้านห้ามเข้ามามาดูกันครับว่าทีมที่มาก๊งเหล้าที่ชวนภรรยาขออภัยฮะชวนสามีเธอเนี่ยก๊งเหล้าคือใครกันบ้างนะครับคลิปที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นผู้ชายสามคนนะครับบางคลิปก็จะเป็นสี่รายมาตั้งวงดื่มเหล้ากันจนเมาหนักครับบางคนเนี่ยนอนพักซึ่งคลิปนี้เป็นหลักฐานครับที่ตัวภรรยาหรือว่าคุณเขียวอายุหกสิบเอ็ดปีและลูกชายเป็นชาวบุรีรัมย์นะครับนำมาร้องกับสื่อขอให้ช่วยกันหน่อยในการตรวจสอบเพราะคนกลุ่มนี้จะมาดื่มกินกันที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็แต่ละคนนี่ข้าราชการทหารครูและบางคนเป็นถึงรองนายกอบต.ครับมาชวนชาวบ้านตั้งวงดื่มสุรากันทุกวันครับผมตัวภรรยาบอกว่ากลุ่มคนเนี่ยจะมาชวนสามีดื่มทั้งกลางวันกลางคืนแล้วก็มาดื่มในเวลาราชการด้วยนะครับเป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้อย่างมากแล้วก็สร้างความแตกแยกให้กับครอบครัวด้วยจนเธอเนี่ยทนไม่ไหวเพราะว่าเวลาสามีเมาเนี่ยจะอาละวาดโวยวายใส่ลูกทำร้ายตัวเองแล้วก็บางทีขู่จะฆ่านี่ถึงขั้นขึ้นโรงพักแจ้งความกันแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยโมโหมากตัวเองต้องหลบไปอยู่บ้านญาติชั่วคราวคุณปุ้ยคุณผู้ชมลองคิดดูสิครับบ้านตัวเองอยู่ไม่ได้เพราะสามีไปชวนเพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
อ๋อ ค่ะ เออ ค่ะ
มานั่งตั้งวงก๊งเหล้ากันถึงขั้นที่ว่าไปดูหน้าบ้านฮะ คุณภรรยาคุณเขียวบอกว่าต้องติดป้าย ดูนะครับป้ายสีแดงนี่เลยครับ ติดป้ายไว้เลยเพราะบอกว่าไม่อย่างนั้นแล้วก็เข้ามากันแล้วแม่ก๊งเหล้ากันเกือบทุกวันเลยนะครับ
อืม
ช่วยหน่อยครับอยากถ่ายคลิปเนี้ยแล้วก็ส่งมาที่สื่อมวลชนแล้วก็ช่วยกันหน่อยครับอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยต้นสังกัดจะว่ายังไงก๊งเหล้าตอนกลางวันแบบนี้
ค่ะ อา
จังหวัดไหนนะครับเนี่ย
จังหวัดบุรีรัมย์
โอ
ข้าราชการมีทั้งทหารมีทั้งครู
้ ครับ
เอ่อ เจ้าหน้าที่อบต.
โอ้รองนายกเลยนะ
รองนายกเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขากล่าวหาว่าอย่างนั้น
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ต้องฝากกันหน่อย
ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะเอาให้ชัดนะคะเรื่องนี้
ครับ อืม เช้านี้ที่หมอชิต